ป๋าหมุดป๋าหมุดเจ้าเฮ็ดหยัง สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาชมการเก็บเนื้อเก็บหมูไว้ในตู้เย็นความเย็นไม่พอจะทำให้เนื้อหรือหมูมีกลิ่นเน่าเหม็น กลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับอย่าเพิ่งหมดหวังตามมาชมกันเลยครับแอนแอนแอน นี่เลยครับน้ำส้มสายชูที่เราใช้ประกอบอาหารนี่เองนะครับมาดูเลยครับวิธีทำง่ายๆ เราใช้น้ำประมาณ2 ลิตรนะครับใส่ภาชนะ นี่เป็นน้ำเปล่าๆนะครับน้ำสะอาดน้ำเปล่าๆเสร็จแล้วก็เติมน้ำส้มสายชูที่เราใช้ประกอบอาหาร ตามครัวนะครับ2 ลิตรเติมลงไปเลยครับประมาณ4ช้อนแกงนะครับ4ช้อนแกงเติมลงไปเลย แล้วก็ตีให้เข้าๆกัน จากนั้นเราก็นำ อาหารนะครับอาหารจะเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่นะครับที่อยู่ในตู้เย็นแล้วมันส่งกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะครับเนื่องจากความเย็นไม่พอ เทลงไปเลยครับเทลงไปเลยจะแช่ไว้ประมาณ 15-30 นาทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่แช่ก็ล้าง ทำความสะอาดไปเลย เด้อครับพี่น้อง ลางเทื่อลางที่เนาะครับเฮาเก็บไว้ในตู้เย็นมันความเย็นบ่พอเนาะครับเนื่องจากช่องฟิตเป็นช่องเล็กๆเนาะครับบ่สามารถจะบรรจุได้ ให้เนื้อให้หมูให้ไก่เฮาส่งกลิ่นเนาะครับส่งกลิ่น กินบ่พึงประสงค์กลิ่นเหม็นเนาะครับเนาะ จะทิ้งก็เสียดายเนาะครับเนาะนี่ครับนำมาล้างน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูนี่น้ำ2 ลิตรนะครับมาเทลงหม้อแล้วก็ใส่น้ำส้มประมาณ4ช้อนแกงนะครับ ละลายไว้ นะครับหลังจากนั้นเราก็ นำไปล้างกับน้ำสะอาดน้ำเปล่าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาไปใส่ภาชนะไว้ให้มัน สะเด็ดน้ำแล้วก็นำกลับไปไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะครับ จะได้อาหารที่มีกลิ่นหอมสะอาดนะครับรสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ